สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็มาพบกับ Fiw TV กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เกม Minecraft Pocket Edition ครับ กับเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ ผม Build เจ็ด นะฮะ Build เจ็ด นะครับ ก่อนนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสกินกันนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าสำหรับเวอร์ชันนี้ การเปลี่ยนสกินถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ บอกได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเสริมเลย สามารถเปลี่ยนสกินได้ในตัวเองเลยนะครับ ไปเริ่มกัน ขั้นแรกฮะเรานะครับ ไปที่ตั้งค่าสกินนี่ครับ เบราว์เซอร์อันที่สามนะครับ แล้วปกติแล้วเนี่ยสกินของเราก็คือ Steve นะฮะ นี่ Steve ปกตินะครับ แต่ว่าใน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นี้จะมี Alex นะฮะ เป็นผู้หญิงเพิ่มมาด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถ เอ่อ เรียกว่าอะไรล่ะ ใช้สกินอื่นได้อะนะครับ เพิ่มมาละอันนี้ละนะครับ อันที่สามเวลาเปลี่ยนก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ดูรูปที่ดาวน์โหลดมานะฮะ สกินที่ดาวน์โหลดมาผมเอาอันนี้แล้วกัน ปึ๊บ นะครับ อ๋อ ถึงมองมาตรงนี้นะฮะ เน้นย้ำกันเลยครับว่าซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายคือผู้หญิง ด้านขวาคือผู้ชายนะฮะ สำคัญที่สุดเลยตรงนี้ครับ หากใช้สกินผิดคุณจะกลายเป็นไอ้นั่นทันทีนะครับ อ่ะ ผู้ชายเลือกด้านขวานะครับ สกินเราเปลี่ยนแล้วหรือยังมาดูกันครับ ฟริง นี่เลย เรียบร้อย สกินเรานะฮะ เปลี่ยนแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ สกินแบบง่ายๆ แบบง่ายถึงง่ายที่สุด ง่ายมากๆ ง่ายโคตรๆ ง่ายจนไม่รู้จะง่ายยังไงแล้วนะครับผม อ่ะครับ ขาประจำเราครับ นายปีเตอร์ฮะ ปีเตอร์ครับ เป็นไงครับปีเตอร์ สบายตั้งกี่วันครับปีเตอร์
เออ สามวันได้นะ
อ๋อ สามวันเลยครับปีเตอร์ เป็นไงสบายดีใช่ไหมครับ
เออสบายดี
อ่า โอเค ปีเตอร์ รายการ Fiw TV รู้ป่าววันนี้เขามาทำอะไร
สอนเปลี่ยนสกิน
อ่า ฉลาด รู้ด้วย อ่ะ bye bye คุณผู้ชมก่อน รายการจบแล้วเนี่ย
เออ สวัสดีครับคุณผู้ชม
ไปแล้ว วันนี้ไปแล้ว bye bye คุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะฮะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ขอแจกลิงก์ในการดาวน์โหลด Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ Build เจ็ด ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไซต์ที่ใช้ดาวน์โหลดสกินนะครับ ดูกันได้เลยใต้คลิปนะครับผม ขวัญสุดพิเศษมาให้ด้วยนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็บอกอะไรอย่างหนึ่งฮะ ว่าช่วงนี้ผมอาจจะเอิ่มอัพคลิปล่าช้าหรือไม่ค่อยได้อัพนะครับ เพราะว่าติดเรียนอยู่เหมือนกันครับ ช่วงนี้ก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับ